ครับ ก็จากคลิปแรกนะครับที่ได้นำเสนอไปเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะ คราวนี้ก็จะมาต่อนะครับในโรงเรียนที่ มีลักษณะ ขาดเกณฑ์นะครับ นักเรียนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แล้วก็ คำนวณออกมาแล้วเนี่ยก็คือตามเกณฑ์ครูณ ปัจจุบันนะครับตามตำแหน่งครูณปัจจุบันตามจอสิบแปดเนี่ย กับเกณฑ์กคศคำนวณออกมาแล้ว ผลปรากฏว่า เกณฑ์กคศเนี่ยมากกว่าครูตามจอสิบแปดเท่ากับว่าโรงเรียนเนี่ยยังขาดอัตราอยู่ โดยที่จะนำเสนอนะครับขออนุญาตใช้ตัวอย่างเป็นของ โรงเรียนวัดหงส์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับที่ได้คุยกันไว้ในคลิปแรกนะฮะก็ ช่องสีเหลืองเป็นสูตรคำนวณ Excel อ่าไม่ต้องแก้ไขนะครับผม ก็จะมาเริ่มดูกันเลยนะครับตามตัวอย่างออย่างของวัดหงส์นะครับ ข้อมูลทางด้านฝั่ง Excel ฝั่งขวานะครับที่ให้ไว้ก็คือ มียอดนักเรียนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้เข้าใจว่า โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงนักเรียนเพิ่มขึ้นหลังจากที่กรอก ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว ถ้าผมเจออย่างเงี้ยเบื้องต้นผมให้กลับไปแก้เลยนะครับเพราะว่าจะยึดตาม ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน อย่างในนี้ปรับแก้นะครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คำนวณห้องออกมาเป็นสูตรครับถูกแล้วเท่ากับ สามสิบเก้า ห้องนะครับเหมือนอย่างฝั่งขวา แล้วก็ จอสิบแปดนะครับจอสิบแปดของวัดหงส์บริหารนะฮะ บริหารเนี่ยจะเห็นว่าวัดหงส์ใส่มา หนึ่งอัตราแต่ว่าจริงๆแล้ววัดหงส์นะครับ บลต้องรวมรวมกับรองนะครับบลรวมกับรองก็คือผู้อำนวยการรวมกับรองผู้อำนวยการเนี่ยทั้งหมดจะต้องใส่ สามอัตรานะฮะ รวมเป็นสามอัตรา ครูผู้สอนนะครับสี่สิบสี่ตรงนี้ถูกต้องแล้วครับ จะเห็นได้ว่าตามเกณฑ์กคศนะครับสูตรคำนวณออกมาเนี่ย ผู้บริหารนะครับจะประกอบด้วยผอหนึ่งแล้วก็เป็นรองสามตำแหน่งนะฮะ รวมทั้งหมดเป็นสี่ส่วนครูผู้สอนเนี่ยคำนวณออกมาได้สี่สิบเจ็ดเท่ากับว่าวัดหงส์ ครูผู้สอนนะครับขาดสามอัตรานะครับ ก็เรียบร้อยใน แบบที่หนึ่งคราวนี้เรามาดูกันในแบบที่สองนะครับ แบบที่สอง เนี่ยครับพอได้มาเบื้องต้นผมก็ต้องตรวจดูก่อนว่าช่องสีเหลืองโรงเรียนมีการแก้ไหม บางโรงแก้มานะครับห้ามแก้ โอเคครับตรงนี้ไม่ได้แก้อะไรก็ถูกต้องแล้ว ขออนุญาตขยายเลยจะได้ดูกันชัดๆ จะเห็นได้ว่ามาที่คอลัมน์ C นะครับ ในส่วนของเกณฑ์สวทเนี่ย ก็ยิงจากช่องนี้ครับ คำนวณออกมาตามเกณฑ์ สี่สิบเจ็ด ฮะหมายความว่าช่องช่องคอลัมน์ C เนี่ยครับตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงด้านล่างสุดเนี่ย ต้องกรอกรวมกันให้ได้ สี่สิบเจ็ด อัตรานะครับ สี่สิบเจ็ด อัตรา อย่างของวัดหงส์เนี่ยครับกรอกมาแค่ สี่สิบสี่ เท่ากับว่ายังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบก็คือต้องกรอกเพิ่ม ต้องกรอกเพิ่มให้ครบ สี่สิบเจ็ด นะฮะ สังเกตยังไงว่า ทำไมถึงต้องกรอกเพิ่ม ด้านล่างสุดนะครับ แสดงผลว่ายังไม่ถูกต้อง นะฮะ ต้องกรอกเพิ่มอีกสามตำแหน่งครับ ก็คือไปดูว่าโรงเรียนต้องการจัดการเรียนการสอนอะไรเพิ่มเติม ก็คือใส่มาอีกสามเอก นะครับ ก็จะได้ครูสามอัตรา เนี่ยอย่างตัวอย่าง สี่สิบสี่ ถ้าผมใส่เพิ่มไปสาม ช่องด้านล่างสุดนะครับ จะขึ้นถูกต้องแล้วนะครับ ยิงตามสูตรคำนวณ ส่วน คอลัมน์ D ครับ คอลัมน์ D เป็นจอสิบแปด จอสิบแปดเนี่ย จอสิบแปด ตามสูตรนะฮะคำนวณออกมาเนี่ยต้องใส่ สี่สิบสี่ วัดหงส์ใส่มาเท่าไหร่ครับ ใส่มา สี่สิบเอ็ด เท่ากับว่า ยัง ขาดอยู่อีกสามอัตรา สังเกตได้ครับจากสูตรด้านล่างเนี่ยครับสามแล้วก็ขึ้นว่าไม่ถูกต้อง คืออย่างนี้ครับ สี่สิบเอ็ด เนี่ยถ้า ความเข้าใจของโรงเรียนนะฮะ มาจากคนครูที่เป็นผู้สอนนะครับข้าราชการทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน ถ้าเช็คจากข้อมูลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูจากตาราง นี่ครับอันนี้เป็นข้อมูลของโรงเรียนวัดหงส์ นี่คือตำแหน่งทั้งหมดของวัดหงส์นะครับ จะสังเกตได้ว่าตำแหน่งครูที่วัดหงส์มีนะครับรวมตำแหน่งว่างเนี่ย สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ อัตรานะฮะครูนี่ครับ จากวันนี้ถึงตรงนี้ ล่างสุดคำนวณออกมาเนี่ยครับ สี่สิบสี่ นะฮะ ทำไมวัดหงส์ใส่ สี่สิบเอ็ด ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าผมกรองเอา ตำแหน่งว่างออกนะฮะ อ่ะและนับครูใหม่ครูมีตัวนะครับ เห็นนะครับ เอาตำแหน่งว่างออกครู เหลือ สี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนใหญ่อะฮะโรงเรียนจะเข้าใจว่า ตรงเนี้ย ตรงคอลัมน์ D เนี่ยครับจอสิบแปดเนี่ย ใส่มาเป็นคน คือจริงๆใส่ใส่คนในเบื้องต้นอ่ะก็ถูกแล้วครับมันมันเพื่อความง่ายในการกรอกข้อมูล แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยยังมีตำแหน่งว่างอยู่ ครับ ก็คือตามข้อมูลที่ผมให้ไว้ในเบื้องต้นนะฮะ เนี่ยครับจากตารางข้อมูลตัวอย่างที่ให้ไว้เนี่ย ต้องมี สี่สิบสี่ คือในนั้นน่ะสี่กับสี่มันรวมตำแหน่งว่างสามเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดหงต้องใส่ ตำแหน่งเพิ่มอีกสาม เนี่ยครับเดี๋ยวผมขอลองใส่อื่นๆนะใส่ไปสามปุ๊บ ข้างล่างขึ้นถูกต้องหมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับนี่คือวิธีการใส่ หลังจากนั้นเมื่อดำเนินการกรอกนะครับในคอลัมน์ C คอลัมน์ D เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาดูว่า เอก ที่เกษียณนะครับ ในช่องนี้ เกษียณเอกอะไรบ้าง ก็ใส่ไปนะครับตาม เอกที่จะมีครูเกษียณ ในแต่ละปี แต่คราวนี้เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมครับแบบสามก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะมันเป็นสูตรทั้งหมดทั้งหมดคือสูตรนะฮะ ให้มาดูที่แบบสี่ แบบสี่ครับ อ่าอย่างที่วัดหงส่งมาให้ ขอมาเกษียณห้าตาปีหกสี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะถ้าเพื่อความ ง่ายในการตรวจสอบ ก็คือต้องดูแบบที่สองกับแบบที่สี่ พร้อมกันนะครับขออนุญาตแยกตาราง นี่นะครับฝั่งซ้าย กำหนดเป็น แบบสองฝั่งซ้ายกำหนดเป็นแบบสองนี่ครับแบบสอง แล้วก็ฝั่งขวา กำหนดไว้เป็นแบบที่สี่นะครับที่ต้องทดแทนเกษียณ วิธีคิดนะครับเบื้องต้นเนื่องจากว่าวัดหงส์นะฮะ ดูตรงนี้ครับ วัดหงส์ยังขาดเกณฑ์อยู่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอในตำแหน่ง ทดแทนครูที่ยังขาดอีกสามนะครับขอขอสามขอเพิ่มสามในปีสองห้าหกสี่ขอเพิ่มสามแล้ว ปีสองห้าหกสี่เนื่องจากวัดหงส์มีเกษียณด้วยนะครับเกษียณหนึ่งในวิทยาศาสตร์ แล้วก็อื่นๆอีก หนึ่งตำแหน่งนะฮะ อ่าผมลืมบอกไปอื่นๆตรงนี้ช่วยถ้าใครมีนะครับช่วยกรอกข้อมูลใส่ไปด้วยว่าเป็นเอกอะไรนะฮะอื่นๆเอกอะไร เท่ากับว่าวัดหงส์นะครับขอทดแทนในส่วนที่ขาดสามตำแหน่งแล้วก็ ทดแทนในตำแหน่งครูเกษียณอีกสองรวมกันทั้งหมด เป็นเป็นห้านะครับ รวมกันทั้งหมดจะต้องเป็นห้าซึ่งที่วัดหงส์ขอมาห้าเนี่ยถูกแล้วจำนวนถูกนะฮะแต่ ต้องมาเช็คอีกทีว่าแล้วส่วนเอกที่ลงเนี่ย เป็นไปตาม สิ่งที่ระบุไว้ไหมอ่ะมาเช็คกันนะครับ วัดหงส์ขอเอกประถมศึกษาหนึ่งนะครับขาดหนึ่งขอหนึ่ง ถูกแล้วครับ ประถมวัยครับ ขอมาหนึ่ง ขาดหนึ่ง ใช่แล้วครับ ภาษาไทยขอมาสอง แต่ภาษาไทยของวัดหงส์ ขาดแค่หนึ่งครับขอมาสองเท่ากับว่าจะเกินตรงนี้ต้องต้องแก้ไขนะฮะ ตรงนี้ต้องต้องมีการแก้ไข ใส่เหลืองไว้นะครับ ต้องแก้ไขเป็นหนึ่ง แล้วก็ขอวิทยาศาสตร์มาวิทยาศาสตร์วัดหงส์ อ๋อนี่ครับ วัดหงส์มีเกษียณขอทดแทนเกษียณวิทยาศาสตร์ ในตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แสดงว่าที่วัดหงส์ใส่มาตรงนี้ครับอื่นๆเนี่ยฮะวัดหงส์ต้องการที่จะ ขอมาเป็นภาษาไทย ขอทดแทนกลับมาเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าขอไว้สอง ดังนั้นนะฮะจริงๆแล้วถ้าอยากได้อย่างเงี้ยตามแผนมาตรฐานวิชาเอกควรจะกำหนดเป็น สี่ครับ เพื่อให้มันขาดสองและขอทดแทนสองจะได้พอดีเกณฑ์ นะครับ หรือถ้าวัดหงส์มองว่าอ่ะต้องการสาม ต้องการสาม งั้นแสดงว่าไทยที่ขอมาสองเนี่ย ต้องตัดออกให้เหลือหนึ่ง แล้วเอาไปใส่ในเอกที่ ยังขาดอยู่ มีไหมครับลองไล่ดู ไม่มี เสร็จแล้วจะเห็นได้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วัดหงส์มีเกษียณทั้งหมด สามอัตรา เนื่องจากว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราขอมาห้าอัตราแล้วทดแทนในส่วนที่ขาดไปสามกับที่เกษียณไปสองเท่ากับว่าโรงเรียนพอดีเกณฑ์ เมื่อมีการเกษียณเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยโรงเรียนพอดีเกณฑ์ครับ เกษียณเป็นจำนวนเท่าไหร่ขอทดแทนได้เท่านั้นเลยนะฮะ หมายความว่าวัดหงส์เนี่ยต้องกรอกข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทดแทนในส่วนของสังคมหนึ่งอัตราวิทยาศาสตร์หนึ่งอัตรานะครับ ก็ใส่ไปสังคมหนึ่งวิทยาศาสตร์หนึ่ง ต่อครับมีปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสาม ใน เอกนาฏศิลป์นี่ครับกำหนดไว้สามสามนะฮะ ก็มาดูนาฏศิลป์ ปีเจ็ดสิบสามใส่ไปหนึ่งครับ นี่ครับเท่านี้ก็จะเรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวนะครับ มีบรรณารักษ์ด้วย ของปีหกห้ามีบรรณารักษ์ด้วย บรรณารักษ์อ่ะอยู่นี่ต้องขอทดแทนด้วย ครับ ตามนี้ ตรงนี้ก็จะถูกต้องแล้ว นะฮะ เสร็จแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบหนึ่ง แบบสองแล้วก็แบบสี่นะครับ ก็จบนะฮะสำหรับกรณีของ การวางแผนตั้งมันสิบปีในส่วนของโรงเรียนที่ ขาดเกณฑ์นะครับและมีนักเรียนมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน